คือสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับเป็นหน่วยงานที่สังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเราก็แบ่งการบริหารจัดการภายในนะครับ เป็น 11 ส่วนนะครับ ซึ่งภารกิจหลักๆของสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าในเรื่องของการบริหารจัดการคือการอนุรักษ์คุ้มครองดูแลฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าและความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ป่ารักตอนนี้พื้นที่ป่ารักที่สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ารับผิดชอบอยู่มี158แห่งประกอบด้วยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า62แห่งแล้วก็เขตห้ามล่า96แห่งรับผิดชอบอยู่ 28.17 ล้านไร่ ถ้าเทียบกับพื้นที่ประเทศก็คือ 8.71% เทียบกับพื้นที่ประเทศพื้นที่ประเทศของเรา 323.52 ล้านไร่ซึ่งมีภารกิจหลักๆในการดูแลทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าในพื้นที่เราก็จะใช้เรื่องของ Smart Patrol ในการดูแลตรวจตาพื้นที่นะครับเป็นหลัก ตอนนี้ภารกิจของเรานะครับคือการดูแลรักษาในพื้นที่ป่ารักแล้วนะครับก็ยังมีการส่งเสริมการใช้ประโยชน์ของสัตว์ป่ามีการบริหารจัดการพื้นที่อย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็มีการสร้างความร่วมมือทางด้าน R&D นะครับคือการวิจัยและการพัฒนาและก็ให้คำแนะนำเชิงวิชาการต่างๆกับสังคมมากขึ้นส่วนในพื้นที่นอกพื้นที่ป่ารักนะครับการดูแลของสำนักรักสัตว์ป่าเพราะสัตว์ที่อยู่ข้างนอกหรือสัตว์ที่ออกจากนอกพื้นที่ป่ารักเรามาก็ต้องดูแลภาพรวมหลายๆส่วนนะครับอย่างเช่นกรณีสวนสัตว์กรณีการค้าสัตว์ป่าซึ่งเราต้องเข้าไปบริหารจัดการเพื่อให้มันดีขึ้น ตอนนี้เรามีสถานีเพาะเลี้ยงอยู่ 23 แห่งนะครับที่จะเป็นการเพาะพันธุ์สัตว์ป่าหลายส่วนก็คือสนับสนุนพ่อแม่พันธุ์หลายส่วนก็คือเพาะเลี้ยงเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ในอดีตนะครับค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแต่ปัจจุบันก็ลดลงและเราก็พยายามตัดต้นตอของมันก็คือในกระบวนการของการค้าเนี่ยเรามองว่าส่วนหนึ่งมาจากผู้ที่ได้รับอนุญาตจากทางราชการพอเราเข้มงวดเรื่องกฎเรื่องระเบียบและเรื่องการตรวจสอบควบคุมทำให้สิ่งต่างๆนี้ดีขึ้น ตอนนี้นะครับก็มีอยู่ 2-3 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องงานวิจัยเรื่องเสือโคร่งนะครับก็คือเราต้องการที่ว่าประชากรเสือโคร่งเพิ่มเนี่ยเพิ่มอย่างไรและเพิ่มจริงหรือไม่คือเสือโคร่งเนี่ยเราจะตั้ง camera trap ถ่ายลายเขาลายเสือโคร่งเหมือนลายนิ้วมือคนแต่ละตัวแต่ละแบบ นะครับอย่างตอนนี้ในกลุ่มป่า ที่เป็นมรดกโลกทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งเนี่ยนะครับในอดีตนะครับ2550เนี่ยมีประมาณ50 ตัวปัจจุบันเรามีถึง79 ตัวเราคิดเฉพาะตัวเต็มวัยเนี่ยแทบจะเป็นที่แรกๆของโลกนะครับในประเทศไทยนะครับที่ประชากรเสือโคร่งเพิ่มมากขึ้น แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือเมื่อประชากรสัตว์ป่าเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็ออกมารบกวนประชาชนอย่างเช่นกรณีของช้างเนี่ยทำอย่างไรให้สัตว์พวกนี้กลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ป่าร้างโดยเราทำแผนการจัดการช้างในกลุ่มป่าเนี่ยในเวลา 10 ปีคือเนื่องจากบริบทของแต่ละกลุ่มป่าไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแผนก็จะปรับเปลี่ยนไปตามสภาพบริบทของแต่ละกลุ่มป่าและแผนตัวนี้ต้องให้เกิดการยอมรับกับทุกภาคส่วนซึ่งเราก็ได้ดำเนินการแก้ไขอยู่ในปัจจุบัน คือตอนนี้เราจัดตั้งมา3ที่เป็นศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าซึ่งศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าและคลินิกสัตว์ป่าเนี่ยคือเราต้องช่วยเหลือสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บหรือป่วยอะไรก็แล้วแต่หรือสัตว์ที่ประชาชนไม่ต้องการจะเลี้ยงหรือในอนาคตถ้าสวนสัตว์ขอยกเลิกกิจการเขาก็จะส่งมอบคืนให้กับเรามาโดยที่ค่าใช้จ่ายเขาจะเป็นคนออกนะครับในการเลี้ยงดูทั้งหลายก็สิ่งพวกนี้คือรองรับ เราคิดว่าเรามีความพร้อมนะครับด้วยองค์ความรู้ด้วยศักยภาพประสบการณ์นะครับอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องใช้การบริหารจัดการเข้ามาคือถ้าเราดำเนินการต่อเนื่องนะครับเราแบ่งไป2ส่วนนะครับในพื้นที่ป่ารักเนี่ยเรามีการลาดตระเวนดูแลควบคุมปัจจัยคุกคามต่างๆควบคุมปัจจัยที่จะมาส่งผลกระทบ เขาเนี่ยทำให้ภาพรวมในพื้นที่ป่ารักเราเนี่ยที่กรมอุทยานรับผิดชอบอยู่ 73.6 ล้านไร่เนี่ยนะครับใน 313 พื้นที่อนุรักษ์เนี่ยดีขึ้นนะครับเราไม่น่าห่วงในส่วนตรงนั้นการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าลดน้อยลงนะครับคดีรายใหญ่ไม่เกิดส่วนนอกพื้นที่ป่ารักก็ต้องแก้ปัญหาไปตามที่นำเรียนแล้วนะครับ เพราะในอนาคตเนี่ยผมมองว่า ในเมื่อประชากรสัตว์ป่าเพิ่มก็ต้องส่งผลกระทบออกมา รวมทั้งสัตว์เลี้ยงหรือกระบวนการค้าสัตว์ด้วยนะครับแต่ถ้าเราเข้มงวดและทำอย่างจริงจังโดยเฉพาะพรบตัวใหม่นะครับโทษของ การลักลอบค้าสัตว์มีไว้ในครอบครองอะไรต่างๆเนี่ยมากแล้วก็ค่าปรับก็สูงมากเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆพวกนี้มันน่าจะทำให้กระบวนการต่างๆเหล่านี้ลดน้อยถอยลงไปนะครับ